พูดจาก
5 4 3 2 1
พร้อมนะคะ 3 2 1
ไปนะ
ครับ
พี่พศค่ะเรื่องนี้เห็นว่า เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าจับตามองเหมือนกันที่
ฮะ
พี่นักแสดงนำก็มีฐานแฟนคลับต่างประเทศ
อ่าฮะ
ได้มีการขายหนังตรงนี้ที่ต่างประเทศหรือยังคะ
อ๋อหนังเรื่องนี้ถ้าไปต่างประเทศมันจะชื่อ Dangerous Boy นะฮะคนเขาจะรู้จักพวกแถบเอเชียบ้านเราเนี่ยจะรู้จัก
อ๋อเหรอ อืม
Dangerous Boy นะเพราะว่ามันมีมา10 ปีแล้วนะครับเรื่องนี้แต่ภาคนี้สนุกกว่าภาคแรกแน่นอนครับผม
อืม ได้มีการขายหรือว่าดำเนินการติดต่อหรือยังคะ
อ๋อทางโมโนกับทางเอ็มสตูเขาจัดการขายกันเรียบร้อยแล้วครับฮะครับผม
อ๋อเหรอ มีกี่ประเทศคะพี่พศค่ะตอนนี้
หลายประเทศเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของ
ของการตลาดเรา
ต้นสังกัดครับผม
อืม
พี่พจน์มองงานต่างประเทศไปไงบ้างครับกับเรื่องนี้
อ๋อก็คือเราก็เป็นหนังวัยรุ่นประเทศไทยอะนะครับก็ลองไปดูเพราะว่ามันจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะเพราะว่า
อืม
ก็ต้องรอดูกันนะครับเพราะว่าภาคแรกก็คนก็รู้จักอยู่แล้ว
อืม
ภาคสองก็น่าจะคนก็น่าจะสนใจมากขึ้นครับผม
อย่างภาคแรกที่มีความประสบความสำเร็จมาแล้วภาคสองนี้เรามีความคาดหวังหรือว่าความกดดันไหมคะพี่พศ
อ๋อมันก็ทำงานมันก็มีความคาดหวังทุกเรื่องแล้วก็มีความกดดันทุกเรื่องแต่เราก็ทำให้ดีที่สุดนะครับยังไงภาคสองต้องสนุกกว่าภาคแรกแน่นอนครับผม
อืม
เห็นว่าปานี่เรื่องสถานที่ถ่ายทำด้วยเนาะ
ประณีตมากเลยทุกสิ่งทุกอย่างประณีตหมดโทนสีหนัง
อืม
แล้วก็สถานที่เสื้อผ้าอะไรเราประณีตหมดเลยฮะ
เห็นว่าหนังเรื่องนี้ก็ผ่านเซ็นเซอร์ได้ฉลุย
ผ่านเลยไม่โดนตัดสักอันหนึ่ง
เป็นไงบ้างครับเป็นคนทำหนัง
เออมันก็รู้ตรงด่านตรงนี้จะหนัก
ไม่โดนอะไรเรื่องนี้เลย
ก็เขาก็ให้15
มาก
บวกนะเพราะว่ามันมีคำหยาบก็คือด่ากันผู้ชายนะครับมันก็เป็นอยู่แล้วหนังอะไรที่มีกูมึง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ประมาณนี้แต่เราก็ทำเต็มที่แล้วก็สนุกแน่นอนครับแล้วใครที่บอกว่าไปดูไอ้หน้าอ่อนชกกันแล้วจะรู้ว่าไอ้หน้าอ่อนมันเป็นไงลองไปดู
อืมก่อนหน้าที่
อันนี้ถึงเรื่องความรุนแรงอะไรเงี้ยพี่มันจะมีแบบยังไงบ้าง
อ๋อผ่านหมดเลยไอ้ที่อย่างเห็นในตัวอย่างนั้นทุกอย่างสอนหมดเลยถ้ามันรุนแรงจริงๆกองเซ็นเซอร์ไม่ให้ผ่านหรอกครับครับผม
ก่อนที่จะผ่านตอนเซ็นเซอร์เรามีคาดหวังหรือว่าเราลุ้นไหมคะว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านในจุดนี้
อ๋อก็ลุ้นก็จะคุยก่อนว่าฉากอย่างนี้ผ่านไหมฉากอย่างนั้นผ่านไหมพอเซ็นเซอร์บอกไม่มีปัญหาก็ดีใจนะครับ
อืม อย่างหนังในช่วงนี้เขามีการแข่งขันสูงมากเลยค่ะที่แบบประสบผลสำเร็จก็เยอะ
นะ
ในประเทศ
นะ
ของพี่พศกดดันตรงนี้
อ๋อไม่กดดันครับเพราะว่าสไตล์ใครก็สไตล์มันเพราะว่าเราก็ทำสไตล์เราอยู่แล้วแต่ถ้าใครไปดูเรื่องนี้แล้วจะรู้สึกว่าไม่ใช่สไตล์พจน์อานนท์เลยครับ
อืม เอาทำไมอะคะถึงว่า
มันเป็นอีกแบบหนึ่งที่เป็นคนชอบหนังสไตล์นี้อยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่จะได้ทำหนังตลกสนุกสนานแต่เรื่องนี้ก็
อืม
ไม่ตลกแต่จริงจังลองไปดูครับครับผม
อืม มันจะ flashback ไปที่ก่อนๆนะคะที่ว่าเราเคยทำหนังจริงจังมาก่อนแล้ว
อ๋อใช่เราก็ทำ18ฝนทำเพื่อนกุลมวดทำเอ๋อเหลออะไรมาก่อนแล้วมันก็ไม่ยากสำหรับเราเป็นผู้กำกับต้องทำหนังได้ทุกแนวครับผม
อืม อืม อย่างความท้าทายของผู้กำกับเองตอนนี้ก็จะมีการเรียกหาทุนหาอะไรต่างๆเรามีแบบ
เจอปัญหาบ้างไหมคะ
ปัญหานี้ไหมคะ
ไม่มีเพราะว่า เราทำเครดิตไว้ดี
อ่า
หาในทุนก็ไม่ได้ยากอะไรก็อธิบายให้ฟังบอกให้ในทุนฟังว่าเราอยากทำหนังแนวไหนใครดูอะไรการตลาดเราชัดเจนครับผม
ปัญหานี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับเราเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ไม่เคยนะครับ
อ่า
แต่เหมือนกับว่ายุคนี้คือหนังกลับมาแบบบูมแต่ภาพซีรีส์กลับมาซบเซาแทนใช่ไหมครับพี่พจน์ในมุมของคนทำเบื้องหลังเป็นไงบ้าง
อ๋อเราก็คนอยากดูอะไรใหม่ๆนะครับลองไปดูเรื่องนี้ก็ใหม่ครับลองไปดูครับผม
ฉะนั้นแล้วความท้าทายของคนทำหนังในปัจจุบันนี้คืออะไรอ่ะ
มันก็ท้าทายว่าใครทำอะไรได้โดนใจท่านผู้ชมมากกว่ากัน
อืม
เพราะว่า ทำหนังเนี่ยจุดใหญ่เลยของหนังเนี่ยคือ หัวใจคนดูถ้าเราทำถึงหัวใจคนดูหรือทำให้โดนคนดูเราก็จะประสบความสำเร็จ
แล้วอะไรคือสิ่งที่ยึดถือไว้ตลอดเลยคะสำหรับชีวิตผู้กำกับของพี่พจน์เอง
ยึดถือไว้ตลอดเลยว่าเงิน
อ๋อ
เพราะอยาก
สำคัญสุด
ท่องไว้ตลอดว่าเราทำหนังต้องให้มันได้เงินครับผม
อ๋อคือยอดรายได้
ยอดรายได้เพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าจะเอาเงินในทุนมาถลุงเล่นอะไรอย่างนี้เราก็อยากให้ได้เงินกันทุกเรื่องครับผม
อ่า ถ้างั้นเรื่องนี้เราคาดหวังที่ตัวเลขเท่าไหร่คะ
อ๋อไม่คาดหวังเราทำเต็มที่อยู่แล้วนะครับ
อ๋ อ
ลองไปดูได้ต้องเชื่อใจกันสนุกแน่นอนครับผม
อย่างน้อยต้องมีแบบหนัง100 ล้านแน่ๆถูกไหมคะ
ทีนี้เตรียมคำถามมาเยอะมากเลยนะ
เออเหมือนแบบกระอักกระถาม
เดี๋ยวอย่า
นาน
ไม่เจอนานไม่เจอนาน
ถ่ายนะ อีดอกกูเหนื่อยแล้ว
อ่ะอีกเรื่อง
อ่ะ ถามจากพี่อ่ะช่วงนี้เหมือนพี่พศ
หนึ่ง
เอาอีกทีนะ
ขนาดเดียว
อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่อง
ตอบไม่ทัน
ไอ้ตอบไปตอบมาเรื่องตัวเลขตัวแรกค่ะ
อ๋อตัวเลขเราก็ทุกคนทำหนังก็หวังอยู่แล้วให้มันประสบความสำเร็จ
เออ
นะแล้วเราก็ตั้งใจทำเต็มที่นะฮะถึงมันจะออกมาผลมันออกเป็นไงออกมาเป็นยังไงเราก็ขอบอกว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะครับครับผม
อ่า
เหมือนช่วงนี้โพสต์ดราม่าอะไรเยอะแยะเลยพี่ในโซเชียล
อ๋อช่วงนี้โพสต์ดราม่าเพราะเครียดไงเครียดแบบอะไรไอ้นู่นไอ้นี่คนแบบไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยเราบางทีเราให้ใจใครไปแล้วบางทีมันไม่ได้กลับมาเนี่ยเราก็รู้สึกเสียใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรื่องนี้สามารถขยายได้อีกไหมคะ
ไม่ได้ไม่เกี่ยวกับผัวเมียอะไรนะครับเกี่ยวกับตัวเองนี่แหละนะครับ
อ๋ออ๋อโอเค หมายถึงมันอยู่ในการทำงาน
มันอยู่ในนั้นอยู่ในการทำงานบางทีเราทำงานกับใครเราก็ทุ่มร้อยอ่ะ
อ่า
พอได้กลับมา30-40เราก็รู้สึกว่าเราท้องอ่ะ
อื
นะครับ
ม
นะเมื่อกี้ไม่ได้ด่านะแบบ
ไม่
แซวเล่นๆ
ใช่ไม่ได้ เออสำหรับเรื่องนี้ที่ว่ามันกระทบกับตัวเองจิตใจตัวเองแล้วก็การทำงานไงบ้างคะ
มันก็ไม่กระทบเราก็อยู่คนเดียวมานานแล้วใช่ไหมเราก็อยู่ต่อไปแบบชิลๆนะครับเราอยู่กับงานเราก็มีความสุขนะมีตังค์ใช้ด้วยเราก็ตั้งใจทำงานเราให้ออกมาดีที่สุดเพราะเรื่องอะไรมันก็ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ มันก็ไม่สำคัญเท่าเรามีเงิน
อื
แต่ก็ต้องเงินสุจริตนะครับเพราะว่า มันจะทำให้เรามีความสุขได้นะครับหน้าเงินนะ
ก็ไม่ได้คิดจะรวยทางลัดใช่ไหมพี่พศ
อ๋อไม่ครับเพราะว่าเราอยู่แบบนี้เราก็มีความสุขแล้ว
เคยมีใครแบบมาชวนพี่พจน์ไหมคะ
อ๋อมีสมัยชวนไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ชวน
ชวนแบบธุรกิจที่เราไป
ลง ทุน
อ๋อลงทุนเคยชวนสมัยอะไรทีดีอะไรนะครับ
ลงทุนรวย
ทีดีแต่ไม่เอาเพราะเป็นคนไม่ชอบลงทุน
อืม
เพราะเล่นทีดีอะไรนะมันไม่ชอบลงทุน
อ๋อ แสดงว่าก็คือเฉียดมาเกือบทุกข่าวเลยกัน
ไม่เฉียดเลยพอเขามาชวนก็ไม่เอาไม่เอาเพราะว่าเก็บเงินไว้ในธนาคารดีกว่านิ่งๆ
อ๋อ
อ๋อ
นะครับไม่งั้นเงินเราก็สูญหมด
เหรอ
ธุรกิจขายตรงก็ไม่เคยโดนชวน
ไม่เคยเพราะเขาไม่กล้าเราก็เห็นปากเราเขาก็กลัวแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเห็นว่ามีความเครียดเรื่องการทำงานเราจะหาใครมาคู่กายคู่ใจเลยไหมคะพี่พจน์ค่ะ
อ๋อยังครับเพราะว่า อยู่คนเดียวก็มีความสุขแล้วครับผม
โอเค
จริงเหรอคะพี่พจน์ค่ะ
อะไรมา
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
พี่พศภาพนิ่งหนึ่งลูก สายตานะคะกล้องนี้ค่ะ1 2 3ค่ะ